ขามอไฟอ่าขาตั้งอ่าขาตั้งรถเฮ้ยอันเนี้ยพี่เรียกไม่เหมือนกับทุกคนพี่อะ เรียกมันว่า เมื่อก่อนอะพี่เคยอยู่ใต้มาก่อนคนใต้อะ เราเรียกสิ่งนี้กันว่าสแตนทุกคนเวลาที่เราตะโกนเฮ้ยสแตนเนี่ยเขาคือคนใต้เพราะว่าคนใต้ทุกคนเป็นผู้ใช้สแตนตื้อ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  จิโอ โหมุคาเตคุโนะกะ นี่แกกล้าเดินเข้ามาหาฉันเลยอย่างนั้นเหรอก็ถ้าไม่เดินเข้าไปหาแกฉันก็เตือนแกว่าแกยังไม่ได้ยกสแตนขึ้นไม่ได้นะซิ โห งั้นฉันก็จะยกสแตนขึ้นมาเลยล่ะนะ <laughs> ก็คืออาจารย์อะไปเที่ยวภาคใต้มา แล้วก็แบบ เห็นคนใต้อะไรนะกำลังขับมอไซค์แว้นๆอยู่แล้วมีคนแบบยืนอยู่ข้างทางบอกสแตนนี่ไงแล้วแบบเวลาตะโกนว่าสแตนอะต้องชี้ด้วยนะต้องชี้ไปข้างหน้าแล้วก็แบบสแตนไปเลยเลดจูไบคือเนี่ยรู้หมด คนเขารู้หมดว่าเราเป็นผู้ใช้สแตนนะ